ต่อมานะครับเมื่อเราได้ Data ที่ดีแล้วครับ ประโยชน์สูงสุดของการทำการตลาดออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะครับ คือการทำ Personalize Marketing ฮะการตลาดแบบจำเพาะเจาะจงบุคคล เรารู้จักลูกค้าเรามากเท่าไหร่ครับ โอกาสที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตมีมากเท่านั้นครับ ถ้าเราชนะใจลูกค้าเพียงหนึ่งคนครับ เราจะได้ลูกค้าเพิ่มอีก 10 คนหลังลูกค้านี้เป็นอย่างต่ำครับ Key point ที่อยากฝากไว้กรณีที่ทำ Personal Branding นะครับ เราอยู่ในฐานะของเป็นเจ้าของการหรือเป็นพนักงานก็ต่างๆ แล้วแต่นะครับ ข้อควรระวัง คืออย่าจ้างใครก็ได้มาเป็นแอดมิน คนที่เป็นแอดมินคือหน้าเสือ คือด่านหน้าของธุรกิจเราบนโลกออนไลน์นะครับ ถ้าเขาทำไม่ดีธุรกิจพังนะครับ ร้านพังนะครับ เราบริการลูกค้าไม่ดีหนึ่งคนครับ เราจะสูญเสียลูกค้าอีกเป็นพันเป็นหมื่นคนแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นอย่าฝากอนาคตไว้แค่แอดมินที่ ไม่ได้คุณภาพนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ